เวลา 7:38 น.วันนี้ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ณ ทิพย์พิมาน อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์เพื่อรักษาอาการเจ็บป่วย และทำหมันให้สุนัขของประชาชนจำนวน 7 ตัว ประกอบด้วย ผ่าตัดก้อนเนื้องอกที่ลิ้น ที่ขาหลังข้างซ้าย และที่เต้านม รักษานิ้วเท้าหัก มดลูกอักเสบ อัณฑะอักเสบ และทำหมัน ในการนี้ทรงตรวจความพร้อมและประสิทธิภาพของอุปกรณ์และเครื่องมือ ทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ พร้อมกับมีพระวินิจฉัยอาการร่วมกับทีมศัลยสัตวแพทย์ จากนั้นส่งให้ยานำสลบและยาสลบผ่านทางหลอดเลือด ส่งสอดท่อช่วยหายใจควบคุมและติดตามระดับการสลบ ทรงเฝ้าระวังสัญญาณชีพเพื่อทรงประเมินความปลอดภัย กับทรงดูแลจนสุนัขสามารถฟื้นตัวจากการผ่าตัดได้อย่างปลอดภัย สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี พระราชทานทุนทรัพย์จัดสร้างโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ณ ทิพย์พิมาน เพื่อให้บริการตรวจรักษาและฟื้นฟูสุขภาพสัตว์เลี้ยงของประชาชน ในจังหวัดนครราชสีมา และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ด้วยทีมสัตวแพทย์ที่มีความรู้ความชำนาญ พร้อมอุปกรณ์และเครื่องมือที่ทันสมัย รวมถึงเป็นแหล่งศึกษาวิจัยทางสัตวแพทยศาสตร์ และสนับสนุนภารกิจในโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน ปัจจุบันให้บริการด้านอายุรกรรมทั่วไป ศัลยกรรมเนื้อเยื่ออ่อน ศัลยกรรมกระดูกและข้อต่อ อายุรกรรมฉุกเฉิน รักษาสัตว์เลี้ยงต่างถิ่น สัตว์ป่วยในและสัตว์ป่วยวิกฤต คลินิกเวชศาสตร์ฟื้นฟู รวมถึงผ่าตัดทำหมันและฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า